ทุกคนวันนี้เราจะไปปั้นช้อนกับจานกัน
เริ่มกันเลย จานเสร็จแล้วยังเหลือช้อนกับส้อม ส้อม สเต็ก ไส้กรอก น้ำจิ้ม ว้าว น่ากินมาก ตัวน้อง หัวน้อง จมูก ตา ปาก ทำหมวกให้น้อง ใส่หมวก ใส่ผ้าพันคอให้น้อง แขน อีกข้าง ต้นคริสต์มาส ของขวัญ ไม้เท้า ชะดา เสร็จแล้ว ลำตัวของน้อง ขา ทำขาเสร็จแล้ว ทำหาง หางเสร็จแล้ว ทีนี้ทำหัวน้อง ไดโนเสาร์กินพืชของเราเสร็จแล้ว น่ารักมาก ทุกคนประกอบเสร็จแล้ว ยังขาดอะไรนะ มีที่หิ้วด้วย เรามาเปิดกระเป๋ากัน ตึ๊ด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  มีอะไรนะ ว้าย ไม่มีอะไรเลย ไม่เจออะไรเลยทุกคน ไม่มีอะไรเลย ปิดดีกว่า ทำปาก ชะดา ทุกคนเสร็จแล้วเจ้าจระเข้ เจาะรูตรงนี้ ชะดา หวีของเราเสร็จแล้ว หวีอันที่ 1 หวีอันที่ 2 หวีอันที่ 3 ทุกคนชอบหวีอันไหนมากที่สุด ทำตัวน้อง ทำหัวน้อง ตา ขา เล็บ หาง ปีก ชะดา เสร็จแล้ว มังกรเขี้ยวกุด เราใส่อีกข้าง ใส่เรียบร้อยแล้ว ทุกคนเสร็จแล้ว ปูน ทุกคนตักปูนใส่ เทใส่เลย